สวัสดีค่ะอันนี้อีกด้านหนึ่งของแม่น้ำนะคะสวยไหมคะโอหดูนกนกบินเพียบเลยอยากเป็นนกจังเลยเป็นอิสระ,ะเก็บบรรยากาศขาโพนฝากพี่นอกทุนทุนทุน สวยงามตามทองเรือหน้าเลนหน้าเลนสกเก็ตเฮ้ยิน,นเสียงหอบบพี่น้องเมียยางอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของแม่นะ้ำจ้ะอันนั้นคอนโดขึ้นใหม่สวยๆอันนี้ต้นคริสต์มาส ต้นไม้ตายหมดแล้วต้นมะแอปเปิ้ลต้นมะแอปเปิ้ลใบหลนหมดแล้วมันต้นคิดตมาสอะสดๆจากต้นคิดตมาสเพาเป็นยังแล้วมันมาขีมามาก็ใบมันขีมาเพรเป็นยังแล้วมันมามันมากกว่าหมาวก้อหนาวต้นขีมาไม่ยานแล้วหิมานี่จ้ะ ต้นคริสต์มาสนี่ต้นใหญ่โอ้ยบริปั่นสนูแมนใ้พี่น้องเบิง่งมันปั่นบ่ได้แต่พี่น้องมันต้องเปียกก็หนี่หิมะบางสันต้องซื้อนา้มมาเทส่ยห้มันแช่ะนะนนปั่นได้ผู้กาฝากเต็มต้นไม้เลยสวยอยากนอนกิ่งเนาะ <laughs> นั่นกิ่งเล่นเก่งใจขี่มา้าผุ่นห้อยมายางเต็มอยู่ <laughs> กิง่งกลนอลนกรลอนกลอแต่มีมูมาน้ำกัสิเพิ่นจับกา่องขากองบาได้เอามาจากพี่น้องกันมีขากองตั้งไว้่นิกิ่งลงมาให้พี่น้องเบื้อ <laughs> งนี่มาก็ล่างโตอีกจ้ะ <laughs> นี่รอยรถเจ้านาที บันไดบันไดเพิ่นกระสิกวดตะมงบันไดข้นยางพ่อสะดวกสบายก็ใส่นี่แหละเบิ้งไปเบิ้งมากแต่ว่ามันว่ามันมันเย็นเย็นแค่นั้นแหละโดนไปกับเป็นน้ำแข็งไปแต่ว่าคันเขาสัมผัสจังงิคือทรายนี่จ้ะคือทรายบานเ้าเหมือนทรายเหมือนทราย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตังปัน่สนสโนว์แมนหนูเป็นยังสี่เป็นกนน้อนยังสี่นั่งว่ามีขากล่องหรอองงือพี่น้องจุดตั้งกล่องตั้งทรศัพท์ยังไงเนี่ยยังสี่มวนกลุนกลุนกล,ลุนไปเดี๋ยวให้มันนั่นเป็นหิมะอันเป็นน้ำแกงละไรก็หนีเกินสิมาปั่นให้เบิ้งจ้ะสิมาปั่นให้พี่น้องเบิ้งเนาะจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันเด้อค่ะ นิ้วขขาวอีกแล้วกินมาม่วงสาวคนเหนียวก็ยังเมียบานไปกินขขาวกันเด้อบ,บาน,นีเมียบานไปกินขขาวันสักเกินบ๊ายบายผุนักคนสวนพันเหตุงานนุ่มบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะชีวิตในต่างแดนประเทศโปแรแลนด์มีทั้งนักเรียนและคนทำงานที่นี่มีทั้งเชฟ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดซับสไครนะคะบายบายนาว